ครับสวัสดีครับพี่ๆทาง YouTube และ TikTok นะครับวันนี้ผมก็จะมานำเสนอ สมเด็จฐานสิงค์หลวงพ่อกวยเนื้อผงน้ำมันนะครับ พระพิมพ์นี้เขาเล่ากันว่า เป็นพระ ที่ทางวัดได้จัดทำนะครับ จะมีสองอย่างก็คือด้านหลังถ้าเป็นปั๊มสิงห์ จะเป็นพระที่ ให้โรงงานทำให้เพราะว่าเป็นการสร้างที่เยอะนะครับ เนื้อนั้นก็จะแก่ผงน้ำมันน้อยหน่อยจะออกเป็นโซนสีขาว เนื้ออันนี้นะครับก็จะเป็นโซน ผงน้ำมันนะครับ ก็ดูเนื้อผงน้ำมัน หุ้นเป็นประมาณนี้นะครับ ด้านหลังนี้นะครับจะมีรอยจานดินสอบางๆนะครับเพราะว่าเป็นพระ ยุคนั้นอาจจะวางไม่ดี ก็เลยทำให้ตัวจานนี้จืดจางหายไปนะครับ ก็ดูสิงห์นะครับดู เนื้อนะครับดูพิมพ์ทรง พระพวกนี้ก็มีเก๊ตามท้องตลาดนะครับจะซื้อหาก็ พิจารณาให้ดีก่อนนะครับ นี่คือเนื้อผงน้ำมันหลวงพ่อกวยนะครับ วัดบ้านแข ก็ เก็บความรู้ของเนื้อผงน้ำมันมาให้พี่ๆนะครับ แล้วก็มาดูที่ตัวสิงการแกะนะครับ ดูสิงดูความคมชัดของเส้น วันนี้ก็ฝากพี่ๆไว้เท่านี้นะครับช่วยกดไลค์ช่วยกดแชร์กดติดตาม จะได้ทำคลิปครั้งต่อไปครับ